สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับทุกคน สวัสดีแฟนคลับช่องรุ่งพรเทวีพารวยนะคะ ลองอีกนะคะ ลองอีกสักตั้ง อย่าพึ่งท้อ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งท้อ ถ้าท่านท้อแล้วสาวดำจะอยู่ยังไง ใช่ไหมคะ สาวดำก็จะหมดกำลังใจ ก็ไม่มีกำลังใจสู้ คิดสูตร ค้น สลับ จับตัวเลขแนวทางมาสลับมาทำมาเค้นมาทำมาจะให้ออกสามตัว นะคะ เหมือนที่ทุกงวดผ่านมา เพราะฉะนั้นกำลังใจนะคะ หนึ่งกำลังใจ <laughs> ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกท่าน ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งกันและกัน อย่าลืมค่ะ ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าเพิ่งทอดทิ้งนะคะ อย่าเพิ่งทอดทิ้ง ขอโทษจ้ะ ปู่เสาล่าให้มาตามที่เย็นจิตตั้งไว้ให้ท่านดูนะคะ ทีนี้เย็นจิตก็ได้ เลขตัวแนวทางมาจากปู่ลึกลับนะคะ ไหนล่ะโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ไหนล่ะบัดนี้ เอาเนี่ย <laughs> โอ้ย เนาะ ก็เลย มันหาไม่เจอกันท่านผู้ชม <laughs> หาบ่พอเด้อพี่น้อง แนวทางจากปูลึกลับมาได้แล้วเราก็มานั่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วเราก็มา เขียนกันเลยค่ะ นี่มันอันใดเป็นตัวใดนี่ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปู่เสาล่าท่านให้มาแล้วทีนี้ก็มาปู่ลึกลับค่ะ ท่านก็ให้ประจำมาเป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี เก่าๆก็ทราบดีเนาะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ๆอย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ อย่าเพิ่งท้อ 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 อย่าเพิ่งแท้ <laughs> อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อยู่ด้วยกันไปก่อนนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ ดูนะคะ เราก็ดูว่า แต่ก็ภูมิใจอยู่กับว่าไม่มี เอฟ ซี ท่านไหนที่คอมเมนต์มาบ่นมาว่านะคะ เพราะว่าเลขสูตรไม่เข้าก็ ให้กำลังใจก็มีมีกำลังใจค่ะ เดี๋ยวยายจิตพอดีก็จะ ได้มีกำลังใจคิดซดค้นเนาะ ปู่ลึกลับค่ะ อันนี้เป็น เลขปู่ลึกลับนะคะไม่เกี่ยวกับสูตรนะคะ เอา แต่ว่าจะเขียนว่าสามตัวบน <laughs> โอ้ย นะคะ โอ้ยใจไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ก็อย่า ยอมแพ้ สู้เด้อปู่ไอ้ถึกเด้อปู่ ปู่ลึกลับค่ะเราก็มาตามแนวทางของปู่ลึกลับนะคะอ่ะ บนนะคะ ล่าง เราก็จะได้ ขอให้ เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน เป็นจิตพรทีวีก็พยายามนะคะอ่ะมันหลุดแค่งวดเดียวไม่เป็นไรค่ะ ขอเพียงให้กำลังใจนะคะ เย็นจิตพรทีวีก็จะได้มีกำลังใจสู้อีกต่อไปค่ะ อดตาหลับขับแต่นอนนอนเนี่ยแต่สมัยก่อนก็อดตาหลับขับตานอนเป็นร้องเพลงเดี๋ยวนี้ต้องอดตาหลับขับตานอนทำสูตรหวยนะคะ เราก็พูดกัน ตรงไปตรงมานะคะอ้าวอันนี้มัน สีปากกาสีแดงอยู่ไหนเอ่ย ปากกาสีแดง ต้องเสร็จก่อนนะคะพอดี มันไม่พอ ทำให้ท่านได้ดูนี่แหละนะคะ นะคะปู่ลึกลับนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขแนวทางของปู่ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ แนวทางของปู่เสาล่านะคะ ทุกปู่ที่ให้ในช่อง อ่าเย็นจิตพอทีวีเนี่ยนะคะ ให้กับสาวดำเนี่ย จะล้วนแล้วแต่เป็นปู่ปู่เซียนทุกเซียนที่ให้มาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสามปีสี่ปีค่ะ มีเข้าไม่หลุดแต่ส่วนมากจะเข้านะคะ ทางด้านขวามือนี่ปู่เสาล่านะคะปู่เสาล่าของปู่เสาล่าให้มาที่เจ็ดศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ สองตัวบนล่างก็จะมีเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งและหนึ่งศูนย์ค่ะ ส่วนปู่ลึกลับนะคะปู่ลึกลับท่านก็เข้าบ่อยเหมือนกันค่ะ ให้มาที่สี่เจ็ดสามและศูนย์สามนะคะ สี่เจ็ดสาม ศูนย์สามค่ะ บนล่างก็จะมีสี่เจ็ด สี่สาม เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่และศูนย์สามค่ะพิจารณาดูนะคะหากว่าท่านชื่นชอบท่านก็จัดเลยค่ะ นะคะรีบซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยตอนนี้ยังยังไม่ดังนะคะตอนนี้ยังไม่ดัง เดี๋ยวพอ ประมาณวันที่ อ่า ประมาณวันที่อะไรเดี๋ยวไอ้วันนี้วันนี้มันวันอะไรวันนี้เป็นวันที่ สี่ที่ห้าค่ะวันนี้วันที่ห้า จะประมาณวันที่สิบสิบเอ็ดแล้วก็ดังกันให้ลืมเลยนะคะ ตัวเลขเนี่ยไม่รู้มาจากไหนก็เยอะแยะดังกันให้ลืมเลยค่ะ <laughs> ดังกันให้ลืมเลยหมายถึง <laughs> ดังกันทุกตัวนะคะดังทุกตัวไม่รู้สำนักไหนต่อสำนักไหนนะคะดังทุกตัวเลยพี่น้อง ค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะที่สาวดำพูดเนี่ย ดังกันให้ว่อนเลยนะคะ ดังกันให้ว่อนเลยอืม ทางโน้นก็ดังทางนี้ก็ดังเราไปเอามาเนี่ย อัน อันเพียบซื้อลอตเตอรี่นะไม่อั้นค่ะ จะเอาตัวไหนก็ มีนะคะ จะเอาตัวไหนก็มีขายให้นะลอตเตอรี่ ไม่มีอั้นค่ะ ซื้อสบายใจถูกก็ขึ้นเงินสบายเฉิบเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะขอทุกๆท่านโชคดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเลขสองสำนักนะคะของสำนักปู่เสาล่าและสำนักปู่ลึกลับมีสองสำนักเท่านั้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีตามต่อและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านหวยเพิ่งไม่เข้าแค่งวดเดียวนะคะ แค่แค่งวดเดียวจากสองปีนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็เข้ามาสองปีแล้วก็เพิ่งมาหลุด ก็รวมแล้วสี่ปีหลุดสองครั้งค่ะสำหรับสูตรสาวดำนะคะขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้ต้องมีเฮกันนะคะ โชคดีทุกท่านค่ะ